ครับ ทุ่งสินชัยเกษตรตามฝันนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับแตงโมของผมก็เริ่มจะติดลูกแล้วนะครับ กำลังเป็นลูกเล็กๆนะครับผม ครับ ตอนนี้ลูกกำลังได้ขนาดประมาณเท่าไข่ไก่นะครับ ครับ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะครับผมก็คือ โรคราน้ำค้างนะครับ ในช่วง ปลายหน้าหนาวจะเข้าหน้าร้อนนะครับ โรคราน้ำค้างจะระบาดรุนแรงมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะ หาดูต้นที่ มีอาการนะครับ ครับผม สำหรับต้นนี้นะครับ เป็นโรคราน้ำค้างนะครับผม รู้ได้ไงว่าเป็นโรคราน้ำค้างนะครับผม เขาจะเป็นจุดๆแล้วก็ แห้งแล้วก็ขยายตัวออกนะครับทำให้ใบแห้งกรอบนะครับ พอเราพลิกใต้ใบนะครับ ครับ พอเราพลิกใต้ใบก็จะเห็น คล้ายเป็นสปอร์หรือว่า เชื้อราอยู่นะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยมันก็จะยิ่งสังเกตได้ง่ายนะครับผม ครับ นี่คือโรคราน้ำค้างนะครับผม เมื่อเขาเป็นแล้วเขาจะทำให้ใบ แห้งนะครับ ใบ อาการของเขาก็จะเริ่มจากการเป็นจุดดำๆบนใบแล้วก็ค่อยขยายตัวออกนะครับผม ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับผม ตัวนี้คือตัวที่ระบาดรุนแรงมากแล้วนะครับก็คือเขากินไปทั้งใบนะครับ โรคราน้ำค้างเนี่ยถ้าเป็นมากๆจะทำให้ใบแตงโมของเราแห้งนะครับผม แห้งแล้วก็ไม่ให้ผลผลิตนะครับ ครับบนต้นนี้ ใบเขาจะเสียหายนะครับผมสร้างอาหารไม่ได้ ครับใบแห้งหมดเลยครับนี่ ครับผม สำหรับแตงโมลูกนี้นะครับผม สังเกตว่าจะมีรอย ครับรอยแมลง มา เจาะเปลือกของเขานะครับผม ครับ แมลงมา มาเจาะเปลือกเขา ทำให้เปลือกเขาเสียหายไม่สวยนะครับผม ส่วนมากจะเป็นพวกหนอนต่างๆนะครับ อ่าหนอนมาจะมาเจาะผลมากิน ครับ แล้วก็จะจะมีพวกของเชื้อรานะครับ เชื้อราเข้ามาทำลายนะครับผม จะทำเป็นดำ ทำให้ผิวของเขาเป็นสี ดำๆนะครับถ้าเป็นมากก็จะ ลึกเข้าไปในเนื้อนะครับผม ครับโรคเชื้อราครับผม จากปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะครับผม ผมก็จะใช้น้ำหมักสะเดานะครับ ในการแก้ปัญหานะครับผม ตัวนี้คือน้ำหมักสะเดาที่ผมทำการแช่ไว้นะครับ โดยหมักจากเปลือกแล้วก็ใบของสะเดานะครับผม โดยใช้น้ำส้มควันไม้เป็นตัวทำละลายนะครับ ครับผมตอนนี้ก็หมักมาได้ประมาณห้าวันนะครับ ก็จะใช้ในการ กำจัด หนอนต่างๆ แมลงต่างๆที่มา กัดกินลูกแตงโมของผมนะครับผม ครับ นอกจากนี้ผมยังใช้นะครับ น้ำขี้เถ้าถ่านนะครับ จากเปลือกหอยเชอรี่ที่ผมในการทำการเผานะครับผม ก็เอามาแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ ก็จะมาผสมเพื่อ ป้องกันโรคราน้ำค้างนะครับผม ครับ โดยเชื้อราต่างๆเขาไม่ชอบอะไรที่เป็นด่างนะครับ ผมเลยตัดสินใจใช้ น้ำขี้เถ้านะครับผม การทำน้ำขี้เถ้านะครับก็คือ นำน้ำมาสิบส่วนแล้วก็ใส่น้ำขี้เถ้าไอใส่ขี้เถ้าไปส่วนหนึ่งนะครับผม ครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน ก็เอามาทำการกรองนะครับ ครับ ก็สามารถใช้ได้ครับผม ครับ ต่อไปก็จะทำการ ผสม น้ำหมักสะเดานะครับ แล้วก็น้ำ ขี้เถ้าถ่านนะครับ ใส่ลงไปในถังฉีดพ่นนะครับผม ครับ มาตราส่วนผสมนะครับผม ก็คือใช้น้ำหมักสะเดานะครับหนึ่งส่วนนะครับผม ที่ผมเตรียมมาก็คือหนึ่งลิตรนะครับผม แล้วก็ น้ำขี้เถ้านะครับหนึ่งส่วนนะครับ ก็คือหนึ่งลิตรเหมือนกันนะครับ เทลงไปในถังนะครับผม ครับ ปกติเขาจะไม่ใช้เข้มข้นอย่างนี้นะครับ ในการใช้น้ำหมักสะเดานะครับผม เขาก็จะใช้หนึ่งต่อยี่สิบนะครับ แต่ว่าผม ผมมีความมั่นใจในวิธีการทำของผม แล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้นะครับ ก็คือ ใน น้ำหมักสะเดาเนี่ย ผมใช้ น้ำส้มควันไม้เป็นตัวทำละลายนะครับ เป็นตัวสกัดนะครับ ก็จะมีความเป็นกรดสูงนะครับผม เราก็ใช้ เราก็ใช้ น้ำขี้เถ้านะครับ ซึ่งเป็นด่างนะครับ มาเป็นตัวปรับ พี เอช ของเขานะครับผม ให้ พี เอช เขาเป็นกลางนะครับ ครับ แต่ว่ามันก็เอา พี เอช ที่แน่นอนไม่ได้นะครับผม ก็คือน้ำขี้เถ้า ก็ ของพืชแต่ละชนิดก็จะมี พี เอช ที่แตกต่างกันไปนะครับผม แต่ว่าโดยส่วนมาก พี เอช ของเขาก็จะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นะครับ ส่วนน้ำส้มควันไม้ พี เอช ของเขา ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม นะครับผม ครับ ก็เลยต้องมีการผสมกันเพื่อให้ ปรับ พี เอช ของเขานะครับผม ซึ่งถ้าเราปรับ พี เอช แล้วเราก็สามารถใช้ในอัตราที่เข้มข้นได้นะครับ ครับผม สาเหตุที่การใช้น้ำหมักสะเดาไม่ค่อยได้ผลนะครับผม ส่วนมากก็คือ เราต้อง ใช้ส่วนที่เป็นเมล็ดนะครับ แต่ว่าเมล็ดค่อนข้างจะหายากนะครับผม ผมเลยต้องใช้ใบกับเปลือกนะครับ มา ทำการหมักแทนนะครับ ก็เลยต้องใช้เข้มข้นนะครับ เพื่อให้ได้ผลในการกำจัดแมลงนะครับผม ครับ เมื่อทำการผสมเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำนะครับผม ให้ได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับผม อัตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อสิบ นะครับผม ครับ ก็คือน้ำหมักสะเดาบวกกับน้ำขี้เถ้า เป็น สอง ลิตรนะครับผม แล้วก็เติม น้ำให้ได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับผม ครับ ก็จะเป็นอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบ นะครับ ครับ แล้วก็เติมสารจับใบลงไปนะครับผม ครับ ใช้ ครับ ครับ น้ำยาล้างจานนะครับ เป็นสารจับใบนะครับผม หยอดลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ เสร็จแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน ครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็ทำการฉีดพ่นได้เลยนะครับผม ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการ ป้องกันนะครับ โรคราน้ำค้างนะครับ แล้วก็ แมลงเนื้อหนอนต่างๆที่มาเจาะผลแตงโมนะครับ ในช่วงแตงโมที่เป็นลูกอ่อนนะครับผม ครับ เนื่องจากนะครับ สารสะเดานะครับผมเป็นสารที่ถูกทำลายได้ง่ายในแสงแดดนะครับ เราต้องทำการฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับผม เพื่อ ประสิทธิภาพในการป้องกันและก็กำจัดแมลงที่ดีนะครับ ครับผม แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่ แมลงต่างๆนะครับ ก็จะออกมาหากินนะครับผม ครับ เริ่มเลยนะครับผม ติด